ภูที่สี่ ภูที่ห้านะคะ
จำรสชาติได้ไหม เมื่อก่อนเคยกินนะ
อืม อร่อยนะ
อร่อยก็กินให้หมด
กินมันหมดเร็วเลย
เอาแต่บอกอร่อย อร่อย แต่กินนิดเดียว
แล้วก็ถึงคิวทุเรียนลูกที่สองสุกนะคะ ลูกนี้หนัก ห้าโลกว่าๆ ไม่รู้ห้าโลเท่าไหร่ ราคาก็ สี่พัน กว่าๆ สี่พันห้าร้อย โดยประมาณนะคะ เรามาเริ่มปอกกันดีกว่า ตัดหัว ผ่าข้างๆร่องนะคะ ผ่าร่องเขาเรียก เราไม่ผ่าตรงกลางภู ผ่าร่องไว้ทุกร่องนะคะ มันมีทั้งหมดห้าภูก็จะได้ ห้าซีก ปอกทุเรียนเป็นนี่ ง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยนะคะ ถ้าปอกไม่เป็นก็เลือดสาดแค่นั้นแหละ กว่าจะได้กินคือหมดแรง ความจริงแล้วจะต้อง ตัดไส้สักหน่อยนึง แต่แม่หญิงขี้เกียจ ผ่าเลยแล้วกัน อันนี้ออกมากรอบ นิดๆนะคะ ไม่เละเลย เนื้อ จะบอกว่า กรอบนอกนุ่มในก็ว่าได้ นุ่มในก็ไม่ได้ว่าเละ สุกน้อยกว่าลูกที่แล้ว ลูกที่แล้วเนี่ยสุกมากกว่านี้หน่อยนึงนะคะ ภูที่สอง ภูที่สาม ภูที่สี่ ภูที่ห้านะคะ ครบ แกะใส่จานแล้วทั้งหมดได้ประมาณสองโลกว่าๆนะคะ ทุเรียนทั้งเปลือกนี่คือห้ากิโลกว่า แกะได้สองโลกว่า เนื้อกำลังกินกรอบๆนิดๆนะคะ เดี๋ยวไปดูคนอินเดียกินทุเรียนกันค่ะ เหยื่อคนที่หนึ่ง พี่สาวพ่อบ้านนะคะ
कुछ कुछ टेस्ट कटहल जैसा है।
เขาบอกว่าเหมือนขนุน
มีคะ
แต่มันมากกว่าขนุน
बोलो मीठा है कि नहीं है,
ขนุนสุกอะค่ะ
कैसा है?
ठीक है।
หืม
ก็ดีนะ แต่มันหวาน นางบอก เหยื่อรายที่สอง น้องชายพ่อบ้านนะคะ
जय भगवान। ये कहाँ है?
เอาละ คนอินเดียที่ไม่เคยกินทุเรียนมาก่อน
Oh, what is very sweet.
คนนี้ก็บอกว่าเหมือนขนุนสุกค่ะ
ये बेसिकली कटहल का कोआ लग रहा है एकदम।
แต่มันครีม มันเป็นครีมมากกว่าขนุน
Very similar to
แล้วก็หวานหวาน
jackfruits,
นางว่า
but it is very ripe. Mm.
ก็
And
Very nice.
ดีนะ
smell?
กลิ่นไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่
But very nice, very sweet. Good.
พอกินได้ แต่ขอพอแค่นี้เหอะ
But I think that is enough for now.
ปอกทุเรียนลูกที่สองแล้วนะคะ ลูกนี้พ่อจะชิมค่ะ
เราจะให้พ่อชิม พ่อบอกว่าถ้ามันเละมากพ่อก็กินไม่ไหวค่ะ ขอเป็นแบบกรอบๆ โอเค จัดไปนะคะ
ปากก็รู้นะ
กินไม่หมด
จำรสชาติได้ไหม เมื่อก่อนเคยกินนะ
อืมอร่อย
อร่อยก็กินให้หมด
กินไม่หมดเลยไหม
เอาแต่บอกอร่อย อร่อย แต่กินนิดเดียว
बढ़िया।
มาให้ซิมรันกินมั่ง
อืม
อันนี้คืออะไร ยกโป้คืออะไร
อะไรอ่ะ
อร่อยก็กินเข้าไป อ้วนนะ
พอแล้ว
ตาน้องแซมแล้วนะคะ จะหมดไหมวันนี้ เอาทุเรียนให้คนอินเดียกินเหมือนให้กินยา <laughs> ทำไมทำหน้างั้นนะลูก กินเข้าไป <laughs> ปกติน้องก็กินของยากอยู่แล้ว
กินได้
กับกินเข้าไป เอาใส่ปากให้หมดเลย
กินไม่หมด